สวัสดีครับ กลับมาพบกับสว่างนิยมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้มาพร้อมกับโมเดล HL010 นะครับ มาดูกัน ครับ เช่นเคยครับ มีสายชาร์จนะครับ อันนี้เป็น Micro USB แล้วก็จะเจอกับ ไฟฉายนะครับ ทั้งกล่องมีแค่นี้นะฮะ เป็นโมเดลที่ มีคนไม่น้อยเลยมาถามหาว่ามีไหม คือ ปกติแล้วอะทางร้านไม่ขายไฟฉายที่มีแบตฝังนะฮะ คือไม่ได้บอกว่ามันห่วยหรืออะไรนะฮะ ของทุกอย่างบนโลกเกิดมามีจุดประสงค์ของมันที่มันเกิดมาอยู่แล้วครับ และมีกลุ่มลูกค้าของมันอยู่แล้ว ซึ่งกลุ่มลูกค้ากลุ่มนี้เขาจะบอกว่าเขาไม่ได้แคร์เรื่องว่ามันต้องเปลี่ยนแบตได้กลางคัน คือพูดง่ายๆว่า เขาใช้ไฟฉายครั้งหนึ่งเนี่ย 3-4 ชั่วโมงเนี่ยเขาก็ เลิกแล้วอะไรอย่างนี้ครับ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยทางร้านเนี่ยขายแต่ไฟฉายที่ใส่ถ่านได้สูงสุด 3 ก้อน คือกลุ่มนั้นเนี่ยเขายืนยันเลยว่าเขาอยากใช้งานทั้งคืนได้โดยเขาไม่ต้องปิดเลย คือเขาบอกผมอย่างนั้น ก็เลยต้องขายอย่างนั้นฮะ แต่สำหรับกลุ่มลูกค้าที่ แบบว่าเขาไม่ต้องการ คิดอะไรมากอะ่ะ ซื้อมาแล้วแกะกล่องใช้ได้เลย ไม่ใช่ซีเรียสอะไร หรือว่าต้องมาเปลี่ยนถ่านหรืออะไรครับ เพราะว่าแบตที่ฝังอยู่ในนี้ก็ 4,400 มิลลิแอมป์ก็ถือว่าเยอะพอตัวนะ ก็ใช้ได้เท่าที่ลองใช้เนี่ยก็ใช้ได้ยาวนาน นะครับ เจ้าตัวนี้ เรามาดูกัน ตรงนี้ก็มีสติกเกอร์ล็อตนะฮะ เป็นล็อตใหม่ล่าสุดของปี 2022 ฮะ ไฟบอกระดับแบตเตอรี่ตรงนี้ เปิดออกมา ก็ พอร์ตชาร์จไมโคร USB อยู่ตรงนี้นะฮะ ตรงนี้ก็เป็น Output เป็น Power Bank ได้เช่นเคยนะฮะ จุกยางแน่นหนาครับ กันน้ำกันฝนไม่มีปัญหา น้ำหนักเบาครับ แต่ตรงนี้ก็จะมีระบบเซ็นเซอร์โบกเพื่อเปิดปิดเหมือนเดิม ระบบทำงานง่ายๆ ไม่ซับซ้อนฮะ มาดูกัน แสงไม่ได้มีอะไรมากเลยเป็นไฟฉายที่เข้าใจง่ายฮะ นี่ก่อนนะฮะ ครับ จะเป็นแสงเหลือง 4,000K นะครับ พอเปิดปุ๊บก็จะมีไฟบอกระดับแบตเตอรี่จะขึ้นมาฮะ อันนี้จะเป็น 1,500 ลูเมนประมาณนะ กดอีกข้างหนึ่งก็เหลือประมาณ 500 ฮะ จุ๊บ จบแล้วแค่นี้แหละ ส่วนตรงนี้เป็นเซ็นเซอร์เดี๋ยวลองใช้ดูนะฮะ กดหนึ่งครั้งปึ๊บ ไฟจะติด โบกมือเพื่อเปิดปิดฮะ ไม่มีอะไรมากครับ แล้วก็ตรงนี้สามารถใช้ได้แค่โหมดเดียวนะฮะคือโหมดสูงสุดฮะ โอเคนะฮะนี่ ตรงนี้ก็จะมีซีลยางมาให้หนาเลยแหละ ลองกับน้ำแล้วลองฉีดน้ำแล้วก็โอเคไม่เข้าฮะก็ถือว่าผ่าน มุมนี้ ครับหันมาดูมุมนี้นะฮะก็สามารถ ปรับระดับขึ้นลงได้นะครับตามใจชอบ ครับตรงนี้ก็จะมีเลข บอกค่าต่างๆนะครับของไฟฉายฮะ โอเคครับมีแค่นี้ฮะ เดี๋ยวมาลองดูกัน นะครับเดี๋ยวมาดูแสงกันไปกันเลย โอเคนะครับ ดูแสงกันไปเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย เช่นเคยถามว่า ไฟฉายอย่างเงี้ยเหมาะกับใคร เหมาะกับส่วนใหญ่ที่คนที่มาซื้อผมเนี่ย ส่วนใหญ่เขากรีดยางฮะ จะเยอะ ทำสวนตอนกลางคืนกรีดยาง ช่วงเวลาใช้งานเนี่ยจะไม่เกิน 4 ชั่วโมงฮะซะส่วนใหญ่ เขาบอกว่าเขาไม่ต้องการอะไรที่ซับซ้อน หรือเขาต้องมาซื้อไฟฉายแล้วมานั่งเลือกฐานว่า ฐานไหนดีฐานไหนไม่ดีอะไรอีกเขาไม่ได้ซีเรียสกับ ไฟฉายและถ่านขนาดนั้นฮะ เปิดสว่าง อยู่ได้นาน จบ แค่นี้ฮะ ซึ่งโดยทั่วไปแล้วเนี่ย ไฟฉายที่มีแบตฝังเนี่ย ราวๆ3ปี ก็ถ่านแบตก็จะเริ่มเสื่อมไปตามอายุฮะ ซึ่งนาทีนั้นเขาก็บอกกับผมเช่นกันว่า โอ้นาทีนั้นก็ซื้อใหม่ก็ได้แล้ว 3 ปี 2-3 ปีมันก็คุ้มแล้วในความคิดเขาอย่างนี้นะฮะ โอเค ปกติแล้วไม่ได้ขายทำนองนี้เท่าไหร่แต่คนก็เรียกร้องมาเยอะเหมือนกันว่าอยากได้แบบ ไม่ซับซ้อนอะไรเลย เข้าใจง่ายฮะ ซึ่งตัวเนี้ยแสงดีทีเดียวเลย คือดูภายนอกเนี่ย เห็นเป็นไฟฉาย body พลาสติก ABS เนี่ยอาจจะคิดว่าโอ้ยมันในนี่หรือเปล่า มันจะไม่สว่างหรือเปล่า มันจะงานประกอบแย่หรือเปล่า ก็ไม่ห่วยนะฮะ เท่าที่จับเนี่ยก็แข็งแรงใช้ได้เลยนะฮะ น้ำหนักก็เบาด้วย ใช้ได้นาน โอเคครับ ยังไงก็ตามลอง พิจารณากันดูนะฮะ ว่าแบบไฟฉายแบบไหนนี่เหมาะกับท่าน แต่ละคนความต้องการไม่เหมือนกันครับ ไม่เป็นไรฮะ มองหาสิ่งที่เหมาะสมกับตัวเองฮะ ไม่มีผิดไม่มีถูก โอเคนะครับ สวัสดีครับ